มาพร้อมครอบครัวนะครับเนี่ยมาอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชน
เดอเดียงดังเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดียงเดอเดียงดังเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดียงเดอ
เราอยากได้
เราอยากได้เราอยากได้แต่เราไม่ได้ค่ะเรามอบให้น้องๆนะคะเพราะเราเป็น
วันนี้ จะจัดระเบียบให้น้องๆได้ถ่ายรูปทุกท่านนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ น้องๆที่ทำการแสดงมีทั้งหมด 16 คนครับพี่ป๋อง
ใช่ค่ะมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะเด็ก
ใช่แล้วครับแล้วก็ตามซุ้มต่างๆซุ้มกิจกรรมต่างๆนะครับโดยมีการบริ
ศิรวิทย์ อำไพวงษ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน ในนามคณะกรรมการจัดงาน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของเด็ก และมีส่วนร่วมในกิจกรรมของเด็กและเยาวชนบ่อวิน 2567 กราบเรียนเชิญครับ
ขอบคุณท่านนายกนะครับ ท่าน นายกศิรวิทย์ อำไพวงศ์ครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านประธานนะครับท่านนายอำเภอศรีราชานะครับท่านวรจักรสถาพรพิญโยนะ
ให้เวลาถึง3นะครับนับ1นับ2 2นิด
เดี๋ยวมอบพร้อมกันนะครับ รางวัลครั้งที่2นะครับจากท่านสจ.สุรกันด้วงนะครับ
กันนะ
โอเคครับ ก็มอบรางวัลให้กับน้องๆ
สวัสดีครับ